สวัสดีจ้ะไม่ได้เจอกันนานแล้วนะจ๊ะ
หายกันไปนาน แต่ว่าจริงๆ ระหว่างทางเราก็มีแบบอะไรจิปาถะมาในช่องนิดๆหน่อยๆนะ
อืม ใช่
เราห่างหายจากการไปดูหนังในโรงภาพยนตร์กันนานมาก อย่างคุณก็หายไป
หายไปเลยอ่ะ
ทศวรรษหนึ่ง
โอ้3 เดือน3 เดือน
อันนี้ก็ 3 เดือนเหมือนกัน แต่ว่าเรื่องแรกพอโรงหนังเขาเปิดปุ๊บ เราก็ไปดู Last Letter ซึ่งเรื่องสุดท้ายเราก็เป็น Last Letter แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้มาคุย Last Letter นะจ๊ะ
อืม
สิ่งที่เราจะมาคุยก็ทุกคนคงเห็นหน้าปกวิดีโอแล้ว นั่นก็คือ The Dark Knight Trilogy ที่กลับมาฉายในระบบ IMAX นั่นเอง และถามว่าเราจะมาคุยอะไรกันในเทปนี้ เราไม่ได้มารีวิว
นำพูดความรู้สึก
แล้วเป็นความรู้สึกที่ได้ดูหนังเรื่องนี้ใน IMAX ก็ทาง Major แล้วก็ Warner Brothers ได้เอา The Dark Knight Trilogy กลับมาให้รับชมกันในโรงภาพยนตร์อีกครั้งหนึ่งเราก็คิดทำไมเยอะแยะจ๊ะ
จัดเด
แล้วเราก็จัดแบบเป็น
จัดดิครับ
Trilogy ด้วยนี่ต้องโชว์ตั๋ว และโชว์ความเป็นบัตร IMAX ด้วยนะจ๊ะเราแฟนคลับขนาดไหน
อืม อืมบัตร IMAX ที่จะเป็น Exclusive ที่ไม่มีให้ที่ไหนอีกแล้ว
ไม่ใช่แค่ที่เป็น Exclusive นี่นะจ๊ะ
อืม
ถามว่าทำไมยังมีติ่งอยู่ตรงนี้
อ่า
คือเราอะดู
ทำไม
The Dark Knight Rises เป็นฟิล์มไปแล้ว ดังนั้นเราซื้อตั๋วมาเราแค่จะเอาโปร นี่พูดกันตรงๆเลยเราแค่จะเอาโปร
โปร 450เนาะ
ใช่
ใช่
ดังนั้นเราจะไม่สร้างตาบาปด้วยการไปดู Rises เพราะว่าเราดูฟิล์มไปแล้ว แล้วเราดูถึง 2 รอบด้วยกันตอนที่มาฉายเมื่อปี
อ่า
2012 คือที่เราไม่ดู The Dark Knight Rises เพราะว่าตอนที่เราดู The Dark Knight เพิ่งดูจบออกมาเนี่ย เราก็แบบ feel มันขาดแบบเรารู้สึกว่าเราดู Rises แบบดิจิตอลไม่ได้ ถ้าดูก็คือสร้างตาบาปในชีวิต แล้วนอกจากสร้างตาบาปแล้ว เราหาดูแก้ไม่ได้แล้วด้วย เพราะว่าอย่างตอน Interstellar ของเราตอนนั้นเราดูฟิล์มไป 2 รอบแล้ว แล้วเสร็จปุ๊บเพื่อนก็บอกว่าเออมันอยากดู แล้วเราบอกว่าเฮ้ย you ต้องมาดู IMAX ด้วยกันนะเว้ย แต่แบบมันไม่อยากมาดู IMAX เราก็เลยลองไปดูโรงปกติแค่แหละ
อารมณ์เสีย
คือแค่เปิดช็อตแรกอะเราก็แบบ แต่ก็ยังดีนะที่เพื่อนมันจ่ายค่าตั๋วให้ เพราะตอนนั้นเราบอกมันเลยว่าถ้าไม่จ่ายค่าตั๋วนะ ให้ตายยังไงก็ไปดู มันก็ยอมจ่ายให้ตอนนั้นรู้สึกว่า 220 มั้ง แล้วก็ไปดูแบบอารมณ์เสียตลอดเกือบ 3 ชั่วโมงอ่ะ เพราะคือสเกลมันคนละสเกลอะคุณ
ก็ลองจินตนาการของการที่ดูฟิล์มเรื่องแรกที่ทุกคนในรุ่นนี้อาจจะได้ดูคือดันเคิร์กคือดันเคิร์กมันกว้างมากแล้วคือการได้ดู Dark Knight Rises ในสเกลนั้นน่ะเขาคงกลับมาดูสเกลดิจิตอลไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเล็กลง
คือดูที่บ้านดูได้เพราะจะไปหา format ฟิล์มที่ไหนมานั่งฉายที่บ้านวะ
ใช่แต่ไม่ถ้ายิ่งให้ดูที่โรงพารากอนน่ะคุณจะได้เห็นขอบอ่ะซึ่งคุณเคยดูแบบไม่มีขอบแล้วอ่ะคุณจะอยากดูแบบมีขอบอีกทำไมล่ะจริงปะล่ะ
ใช่ และอีกอย่างโรงพารากอนมันก็เป็นโรงไซส์ที่มันเป็น Real IMAX จริงๆด้วย
ใช่
ซึ่งเป็นขนาด 1.43 ต่อ 1 ส่วนดิจิตอลมันก็จะเป็นขนาด 1.90 ต่อ 1 ที่เขา เอามาฉาย นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงไม่ดู Rises แต่เราจะส่งต่อตั๋วให้เขาไปดู เพราะเขายังไม่เคยดู The Dark Knight Trilogy ในโรงเลย แล้วก็schedule อะไรหลาย ๆ อย่างของเขาคือต้องแยกกันดู เขาไม่สามารถมาดูมาราธอนแบบเราได้ เราก็เลยแบบอ้าโอเค ส่งให้เขาไปดู Rises ก็แล้วกันเว่นเวิร์กันมาประมาณเกือบจะ 6 นาที แต่ไปตัดออกก็น่าจะไม่ถึง 6 เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า จากความรู้สึกของเราที่ได้ดู The Dark Knight Trilogy แบบ IMAX ครบทั้ง 3 เรื่องแล้ว สิ่งที่เราพูดได้เลยก็คือตำนาน ถามว่าทำไม Rises เราได้ดูแบบฟิล์ม มันคือตำนานแล้วอะแล้วเรามาเก็บอีก 2 ภาคที่เหลือ ซึ่งแบบการได้ดูในโรง IMAX อะซึ่งเสด็จพ่อเขาก็ชอบ IMAX อยู่แล้วไงเขาก็ทำทุกอย่างให้เต็มที่ทั้งงานภาพแล้วก็เสียงที่ mixing ใหม่มาเพื่อ IMAX โดยเฉพาะ Exclusive คือคุณไปดูโรงปกติอะคุณก็จะไม่ได้อรรถรสเสียงแบบนี้ที่แบบมันแน่น ๆ เต็มที่โรงสั่นสะเทือนอย่าง
อืมบอกเลยว่า
เด็ดขาด
แหลกลาน
มันเป็นอะไรที่มันเป็นตำนานมาก แล้วพอเราดู Begins อ่ะ เรายอมรับเลยว่าเราดูที่บ้านอ่ะ ช่วงถ้าจำไม่ผิด2รอบแรกอ่ะดูแล้วไม่หลับ รอบที่3มันหลับ คือดูกี่ครั้งก็หลับ แล้วเวลาเคเบิลเอามาเปิดเราก็เปลี่ยน เพราะเรารู้ว่าหลับ แต่พอมาดูอันเนี้ย คือแบบมันหลับไม่ได้อะคือเสียงมันทรงพลังแล้วมันเต็มที่มากอ่ะ แบบอัดแน่นจนแบบมันไม่มีจังหวะไหนที่ทำให้เรารู้สึกง่วง
ผมอยากจะบอก
แล้วมันยังพาเราเข้าไปอยู่กับหนังได้ด้วยจอที่มันใหญ่อ่ะ
ผมอยากจะบอกว่าประสบการณ์ส่วนตัวคือมีพี่ชายนั่งดูด้วยกัน Begins ดูทั้งหมด3รอบหลับ2รอบ 2รอบแรกเลยตำนานหลับ
ตำนาน ตำนานแห่งการหลับ
ใช่รอบ3ดูได้จบเพราะทำงานบ้านไปด้วยดูไปด้วย
อ๋อ แล้วเปิดเสียงไทยได้ปะ
<laughs> เสียงไทยดีครับ
ถ้าเป็นซับนี่คือก็ดูไม่ได้ดีใช่ไหมเพราะใจมันก็จะไปอยู่กับนั่นใช่ไหม
มันจะดูไม่รู้เรื่อง
คือเอาจริงๆแบบอย่างที่เราบอกไปว่าในส่วนของ Begins อ่ะเราแบบเราอินมากอินทุกฉากแล้วเวลาช็อตที่มันแบบมันลงจังหวะเพลงประกอบแน่นๆอ่ะแบบ คือแบบมันเป็น feel ที่มันคุณไม่สามารถดูที่บ้านได้ต่อให้คุณมีเครื่องเสียงสตูดิโอที่แบบมันสามารถให้ได้ในความใกล้เคียงอ่ะมันก็แค่ใกล้เคียงอ่ะแต่มันยังไม่ใช่นอกจากว่าคุณจะไปติดต่อกับทาง IMAX ให้เขามาทำ theater สำหรับระบบ IMAX ให้ที่บ้านเพราะว่ามันมีที่ว่า IMAX อ่ะเขาเปิดแบบประมาณว่าอ่ะถ้า you อยากได้ประสบการณ์แบบเหมือนดูในโรง IMAX อ่ะเราจัดให้ได้แต่เราจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่แต่รู้สึกว่าน่าจะประมาณ10 ล้าน
แต่ว่าก็ต้องแลกมาด้วยข้างบ้านด่านะฮะ
เพราะเอาจริงๆอันเนี้ยเรารู้สึกได้เลยว่าภาวลัยน่าจะไม่ได้เปิดเขาถึงอัดเสียงเต็มมากถ้าจำไม่ผิดเราไปดูรอบ2อ่ะเสียงมัน drop ลงเราก็สงสัยเราก็เลยคุยกับพนักงานเขาบอกว่าอ๋อเสียงมันทะลุ
ใช่แล้วมันคงจะสั่นพื้นของภาวลัยอย่างรุนแรง
เขาก็เลยต้อง drop ภาวลัยด้วย แต่อันเนี้ยเราคิดว่าภาวลัยมันน่าจะยังไม่ได้เปิดมันก็เลยแบบ <laughs> จัดเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเจ๋งอ่ะสุดยอดแล้วแบบช็อต Tumbler เนี่ยเป็นช็อตที่เรา love มากเพราะว่าเฮียคริสเนี่ยทำ Tumbler มาใช่ป่ะแกบอกเลยว่าแกอยากเอาไปชนแกแม่งชนยับจริง
แกอยากพังอ่ะ
คือชนยับถึงขนาดที่ว่ามีช็อตนึงอะกระจกแตกในเบื้องหลังแกบอกเลยเดี๋ยวเราจะแปะให้ว่าช็อตไหนนะจ๊ะ
อยากพังทั้งรถอยากพังทั้งคน
เออ
อยากพังความรู้สึกพังได้หมดฆ่ากระทั่งเมีย เออทำได้ทุกอย่างจริงๆ
<laughs> แต่ว่า ตัวโปรดิวเซอร์แล้วก็คนเขียนบทหลายๆคนก็แบบเอ้ยเสียดาย Tumbler เรายังไม่อยากบึ้มในภาคนี้ก็ไม่บึ้มโอเคเก็บไว้เสร็จปุ๊บ
ไปเบิ่ม ไปเบิ่มภาคสองแล้วกันนะ
ภาค2เฮียแกตั้งใจจะบึ้มมากเลย
แต่ก็เก็บไว้หน่อยแล้วกันนะ
แตกมาเป็น Batpod
Goodbye.
เสียดายเสียดายแต่แบบเราดู Tumbler อะเรายิ่งแบบคือดูแผ่นตอนนั้นอะคือแบบมันก็เฮ้ยแม่งเจ๋งอะแบทแมนแม่งขับชนเละชิบหายไว้ว่าเลยพอมาดูในโรงใหญ่ๆแบบ ว้าวมันเติมเต็มความฝันในวัยเด็กแล้วอะ
มันฟินอะ
ใช่แล้วแบบพอมา The Dark Knight ก็เป็นช็อตของ Batpod
ชีวิตนี้คงไม่ได้ดูแบบนี้อีกสักชาติหนึ่งเลยล่ะ
ใช่คือแบบถ้าไม่มีเอากลับมาฉายอีกอะซึ่งเราคิดว่ามันคงจะเป็นไปไม่ได้แล้วที่เขาจะเอากลับมาฉายอีกมันก็คงแค่ช่วงนี้
อาจจะเป็นได้แต่อาจจะยากนิดนึง
อาจจะยากเพราะว่าเอาจริงๆถ้าโรงสกาล่าใช่ไหมยังไม่ปิดหอภาพยนตร์อาจจะเอากลับมาฉายก็ได้แต่ประเด็นคือไปแล้วอ่ะ
ลาสกาล่านะจ๊ะ
ใช่ดังนั้นก็คงน่าจะยากมากแบบตีซะว่าเกือบ 100% อ่ะ
แต่ต่อให้ได้ดูในสกาล่าก็อาจจะไม่ได้ feel นี้เหมือนเดิมไม่เหมือนกับการได้ดูใน IMAX อยู่แล้ว
แต่เอาจริงๆก็ถือว่ามันก็เจ๋งแล้วอ่ะกับการที่ได้มาดู The Dark Knight Trilogy ภาพยนตร์ที่เป็นตำนานของซูเปอร์ฮีโร่ในโรง IMAX อ่ะ
อ่ะ
ใน part ของ Batman Begins อย่างที่เราพูดไปมันก็ดีขึ้นดูแล้วไม่หลับของ The Dark Knight มันจัดเต็มอรรถรสทุก feeling ที่แบบคุณอินเหมือนแบบหลุดเข้าไปอยู่กับหนัง deep emotional ในสิ่งที่หนังต้องการจะสื่อ deep ประเด็นอะไรหลายๆอย่างขึ้นมาเยอะมาก
เอ๊ะเดี๋ยวนะ เรา spoil ได้ใช่ไหม
เอ้า หนังมันตั้งกี่ปีแล้ว
<laughs> เออ
ถ้าเรา spoil ในเทปเนี้ยไม่ได้อะเราก็รู้สึกว่า
อืม ก็คงจะแปลกประหลาดนิดนึงอะนะ
หนังมันตั้งกี่ปีแล้วอะคุณ
ถ้าพูดถึง The Dark Knight ผมมีช็อตนึงที่ผมไม่เคยคิดว่าผมจะอินกับมันได้ขนาดนี้ ช็อตที่สืบสวนโจ๊กเกอร์ในห้องสืบสวนอ่ะ
อ๋อ อ่ะ
ผมไม่เคยเห็นหน้าแบทแมนใกล้ๆแบบที่โกรธแค้นขนาดนี้มาก่อนอ่ะ
เออ
แล้วเป็นสายตาที่แบบไม่มีความหวังเอาซะเลยอ่ะ
แล้วเสียงมันแน่นด้วยนะตอนที่แบบมันอะไรนะแบทแมนเหวี่ยงโจ๊กเกอร์ไปใส่กำแพงทุบกระจกแบบโอ้โห
เออ เออ คือมันถึงอารมณ์แล้วรู้สึกได้ว่าเนี่ยคือความรู้สึกของมนุษย์ที่ถึงแม้ว่าจะดูแบบยิ่งใหญ่หรือว่าจะพยายามทำอะไรก็ตามแต่มันทิ้งความเป็นมนุษย์มันทิ้งความรู้สึกความกลัวไม่ได้เลย
ก็ที่โจ๊กเกอร์บอกไงว่าฉันจะทำให้นายแหกกฎเองอะ
เออ
กฎข้อเดียวที่นายอยู่คือแบทแมนมันมีกฎอะไรบางอย่างกฎของเขาอะที่กฎเอาไว้ไงแล้วแบบโจ๊กเกอร์มันพยายามที่จะแหกอะแต่แบทแมนมันเหมือนแบบก้ำกึ่งอะว่าแบบอ่ะพูดหยาบเลยแล้วกันกูจะแหกแต่แบบอีกใจนึงก็แบบมึงห้ามแหกนะเว้ยมึงห้ามแหกนะเว้ยแต่อีกใจก็แบบกูจะแหกเว้ย
คือ อืม เกือบแล้ว คือ มันยิ่งอินเข้าไปอีกแบบเราเห็นรายละเอียดมากขึ้นนะแล้วรู้สึกว่าเราอินกับหนังมากขึ้นอีกคือเราเห็นความรู้สึกการเลือกกระทำความเป็นมนุษย์ของทุกตัวละครยกเว้นโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ไม่มีอีกแล้ว
อืม
no more เนี่ยมันชัดมากอะยิ่งดูภาพใหญ่ๆยิ่งชัดอะ
เอาจริงๆถ้าแบทแมนเป็นตัวแทนของความดีอะโจ๊กเกอร์ก็คือตัวแทนของจะว่าเป็นความชั่วก็ไม่ได้แต่มันเหมือนกับแบบเป็นตัวแทนเขาเรียกว่าไงของคนที่แบบถูกสังคมแบบกดดันถูกสังคมแบบทำร้ายจนเขาแบบไม่รู้เขากลายเป็นใครไปแล้วอะ
เขาไม่อยากจะเป็นคนธรรมดาอีกแล้วอะ
แล้วเขา
เขาอยากจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
แล้วเขาต้องการพิสูจน์ให้คนเห็นอะว่าแบบโลกเนี้ยมันโหดร้ายถึงจุดที่ว่าคุณไม่สามารถคิดได้อะคือแบบ
ความโกลาหล คุณสามารถ ทำให้คนดีๆกลับมาเป็นคนร้ายๆได้
ใช่
เขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วมันทำได้แล้วหนังมันตั้งคำถามในหลายแง่มุมคือมันพิสูจน์ให้เห็นหลายๆอย่างโดยเฉพาะตัวละครของ Harvey Dent อันนี้ผมชอบอีกตัวหนึ่งละครไงนะคือมันทำให้เราอินยิ่งขึ้นน่ะ
อืม
กับตัวละคร Harvey Dent แล้วรู้สึกว่าแบทแมนพยายามเตือนสติแล้วในช็อตสุดท้ายอ่ะแต่ว่าสุดท้ายแนวคิดมันเปลี่ยนกันยากครับ
อืม
กับคนน่ะคือมันทำให้รู้สึกว่าต่อให้คุณเตือนแค่ไหนถ้าใจเขาเปลี่ยนไปแล้วคุณไม่สามารถดึงเขากลับมาได้
ก็เหมือนกับความรักนั่นเองนะจ๊ะ
เออคิดเห็นแล้วรู้สึกอยากเป็นไม่อยากเป็นคนโสดแล้วอะ
<laughs> อ่ะ นะจ๊ะเดี๋ยวโดนบึ้มใช่ไหม <laughs> แล้วก็มาถึง
<laughs>
The Dark Knight Rises อีกนิดนึงของเราดูแล้วอันนี้เขายังไม่ได้ดูดังนั้นเราจะพูดใน part ที่เยอะกว่าหน่อยคือของ Dark Knight Rises เราได้ดูเป็นฟิล์มแล้วพอเป็นฟิล์มอ่ะมันเพิ่มความยิ่งใหญ่ให้เยอะมากไม่ว่าจะเป็นฉากที่อยู่ในคุกแล้วปีนออกมามันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันลึกมากแล้วแบบแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อ่ะเราไม่รู้ว่าเราจะขึ้นไปได้ยังไงแล้วรวมไปถึงช็อตที่มันสู้กันใจกลางเมืองตอนท้ายอ่ะคือแบบโหมันยิ่งใหญ่มันอลังการอ่ะถึงขนาดที่แบบพลังของฟิล์มเจ๋งว่ะคือเราดูในแผ่นที่บ้านที่มันเป็นสเกลดิจิตอลอ่ะมันยังไม่สุดอ่ะคือแบบ The Dark Knight Rises ถึงแม้มันจะไม่ได้เป็นหนังที่ดีมากอ่ะแต่มันก็เป็นหนังที่เจ๋งมากแล้วความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งก็คือคริสโนแลนอ่ะบอกเลยว่า The Dark Knight Rises เป็นภาคสุดท้ายแล้วที่เขาจะได้ทำดังนั้นเขาเลยจัดเต็มทุกฉาก IMAX ที่เขาสามารถถ่ายได้ดังนั้นของ The Dark Knight อ่ะมันเหมือนแบบน้ำจิ้มใช่ไหมนิดๆหน่อยๆใช่ไหม Rises เอาไปเลยมีแค่ไหน
ใส่เข้าไป
ป๋าจัดให้
อ่า เกือบ
ดังนั้นแบบยิ่งดู Rises อ่ะคุณจะยิ่งได้แบบสัมผัส experience ของ The Dark Knight Rises บทสรุปของตำนานที่แบบมันสุดยอดอ่ะ
แล้วสิ่งที่ทำให้ The Dark Knight Trilogy เป็นตำนานเนี่ยง่ายๆเลยก็คือ เรารู้สึกว่ามันเป็นงาน craft ที่แบบมัน craft ออกมาดีมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งบทพูด การถ่ายภาพ เพลงประกอบ แล้วก็อีกหลาย ๆ ส่วนที่มารวมกันเป็นองค์ประกอบของหนังเรื่องนี้เรารู้สึกว่าเขาใส่ใจรายละเอียด เก็บทุกเม็ด เก็บทุก detail ตั้งแต่ภาค Begins จนถึง Rises โดยเฉพาะคำพูดของลาสอัลกูลที่พูดกับบูสตอนที่อยู่ในคุกของประเทศจีน ช่วงต้นเรื่องของ Begins อะ
The vigilante is just a man lost in the scramble for his own gratification. He can be destroyed or locked up. But if you make yourself more than just a man, if you devote yourself to an ideal, and if they can't stop you, then you become something else entirely. Which is a legend, Mr. Wayne.
เจอแค่ประโยคนั้นประโยคเดียวอะตอนที่เราดูในโรงเรารู้สึกว่าแบบนี่แหละคือ trilogy ที่สมบูรณ์แบบ ไม่มีใครสามารถล้มตำนานของอัศวินรัตติกาลคนนี้ได้แล้วจริงๆ ตามที่ตัวละครลาสอัลกูลพูดเลยอะ
ดังนั้นช่วงเนี้ยหนังยังอยู่ก็อยากให้ทุกคนไปดูกันส่วน ใครที่ไม่ได้ดูหรือว่าไม่สามารถมาดูได้อย่างน้อยดูแผ่นก็ได้เพราะว่ายังไงมันก็ยังเป็นไตรโลจีที่ทรงคุณค่าแต่ทรงคุณค่ามากยิ่งขึ้นเมื่อคุณดูในโรงภาพยนตร์และเราบอกเลยว่าประสบการณ์โรงภาพยนตร์ยังไงก็ไม่สามารถทดแทนสตรีมมิ่งหรือดูที่บ้านได้นะจ๊ะ
ใช่ นี่เป็นข้อพิสูจน์จริงๆ ต่อให้คุณใส่หูฟังหรือคุณมี home theater ที่ดีขนาดไหน ถ้ามันไม่มี Earth Sound Checking เนี่ยแม่งสู้ไม่ได้จริงๆว่ะ
ใช่ ดังนั้นภาพยนตร์เรื่องต่อไปของผู้กำกับ Christopher Nolan Tenet จะเข้าฉายก็แนะนำมาดูในโรงเถอะแต่จริงๆต่อให้ไม่ใช่หนังของคริสโนแลนเป็นเรื่องไหนก็ได้ดูเถอะเพราะว่าประสบการณ์ในโรงอ่ะมันคือ
ลองดู
first impression ที่เรารู้สึกว่ามันควรที่จะเป็น
อืม
จริงๆ
คือดีอ่ะ คือดี คือพอกลับมาดูแล้วรู้สึกว่า มันแทนไม่ได้จริงๆอ่ะ มันฟินมากเลยอะ
ใช่
แต่ว่าเอาจริงนะครับ เราไม่ได้จบแค่นี้ฮะ เราไม่ได้มานั่งพูดแค่สองคนนะฮะ
ใช่เรา
เรามีแขกรับเชิญ ผมไปสัมภาษณ์มาแล้ว เป็นยังไง ไปลองดูครับผม เป็นใครครับแนะนำตัวได้เลย
สวัสดีครับ ผมโจ๊กเกอร์ฮีโร่ทอล์คครับ
ครับผม เป็นไงฮะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่ดู IMAX ครับผม
ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 ที่ดู IMAX
ครั้งที่สอง
แล้วก็เป็นการดูในโรงครั้งที่ 8 ครับ เป็นการดู The Dark Knight ครั้งที่ 24 ของผม
ฮะ อะ โอ้จำได้ขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ ผมเป็นหนังที่ผมชอบที่สุดในชีวิตของผมครับ
อืมเป็นไงฮะกับครั้งที่สองที่ดู IMAX ในครั้งนี้ฮะ
หนวกหูอะเหมือนเดิมหนวกหูเหมือนเดิมใช่
ฮะนกหู
ปืนยิงตูมตามหูดับอะไรอย่างเงี้ยฮะ
โอ้
คือเหมือนคำที่เพื่อนผมบอกอะว่าแบบ ถ้าคุณไม่เคยดูใน IMAX เท่ากับคุณไม่เคยดู The Dark Knight มันเป็นความจริงจนถึงวันนี้ เราเห็นรายละเอียดต่างๆ
อืม
มากมาย
อืม
ที่ โรงธรรมดามีให้คุณไม่ได้
ถือว่าประทับใจเนาะ
ใช่
ใช่คิดถึงมันมาเลย
ก็มันเป็นโอกาสที่ดีแล้ว รู้สึกว่า Trilogy ลง IMAX 3 เรื่อง 450 บาทโคตรถูกเลยไปดูนะ
อืมโอเคครับขอบคุณสำหรับความคิดเห็นนะครับผมถัดไปเราจะไปคนต่อไปเลยครับผม
นะครับ ใช่
ดีค่ะอาควาบีบิวนะคะ ก็ บีบิว มาดูครั้งแรกในชีวิตเลยที่เป็นโรง IMAX กับ Batman Trilogy ในภาคของ The Dark Knight นะคะ คืออย่างแรกเลยแม่งเสียงคือถ้าดูในโรงปกติอ่ะมันคงไม่ได้แบบนี้ ซึ่งในชีวิตจริงอ่ะ ปี 2004 หรือ 2008 นะภาคเนี้ย
2008ครับ 2008
เออ 2008 คือเราดูใน DVD แล้วทีวีที่บ้านอ่ะ มันทำแบบนี้ไม่ได้เว้ย คือเราดูเสียงโป้งเสียงปืนมันก็ปกติอะแต่เราได้จดจ่อกับอารมณ์ความรู้สึกในจังหวะที่เขาต้องเลือกว่าเรือลำไหนมันระเบิด อันนั้นตอนเด็กๆที่จำได้ครั้งแรก แต่คืออันเนี้ยครั้งนี้แม่งเราแบบโฟกัสทุกรายละเอียดในเหตุการณ์ของ ในภาคเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นเสียงปืนเสียงระเบิด วิธีการพูดบทสนทนาของโจ๊กเกอร์ คีเลเจอร์คือทำได้โคตรดีคือดีมากสำหรับเรานะ
อ่า
เรา touch ใจมากในรอบนี้คือ 3 เรื่องทั้งหมด 450 บาทในโรง IMAX โคตรถูก ถูกมาก ๆ ไปดูเถอะทุกคน คือมันเป็นประสบการณ์ที่ทุกคนต้องได้รับกับ Batman Trilogy อันนี้นะจ๊ะ
เหมือนอย่างที่พี่โจ๊กบอกนะฮะ
ก็ฝากไว้เท่านี้
มันไม่มันเทียบไม่ได้จริงๆกับการดูที่บ้านการดูในโรงนี่คือสุดๆจริง
ใช่ ถูก คือมันได้ทั้งแบบเสียงแล้วเวลาเสียงมันแบบเสียงระเบิดมันบูบแบบเบาะแม่งกึกกึกเนี้ย
ๆใช่
คือดีไปสัมผัสดูทุกคน
Earth Sound Checking
โคตรดีดีมาก
ของจริง
ดูที่บ้านอะเสียงบรรยากาศที่เขาเรียกว่าไงนะ โทนของซาวด์แทร็กอะ แม่งแบบอยู่บ้านมันไม่ได้จริงๆนะ อันนี้คือดนตรีทุกการกดดันทุกความลุ้นลุ้นระทึกนี่คือจิกเบาะแล้วสะดุ้งทุกครั้งที่แม่งมีอะไรที่เราต้องแบบตกใจหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า รู้จังหวะแต่ก็สู้ไม่ได้อยู่ดี
ใช่ ก็ลองคิดสภาพว่าทุกปีเราจะกลับมาย้อนดูตั้งแต่ปี 2008 เนี่ย 2020 ก็ตกประมาณ 10 12 รอบแล้วอะเออ แม่งดีมากทุกคนไปดูใน
อืม
IMAX ค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะอควาบิวิวนะคะ
<laughs> ครับผม
สวัสดีครับตูนครูจากถลกหนังนะครับ ก็ตอนที่ดูครั้งแรก แบทแมนภาคนี้ผมดูโรงธรรมดาไม่ได้ดู IMAX รอบนี้มาดู IMAX ก็อย่างที่เพื่อนๆว่ากันไปก็คือเสียงมันชัดมากแล้วมันแน่นมากแล้วแบบบางทีมันดังจนสั่น จนกลายเป็นแบบว่า เอาเสียงดังจนสั่นมีระบบสั่นด้วยเหรอจริงๆไม่ใช่ครับเสียงมันดังมากจนแบบมันสมจริงจนสั่นนะครับก็เลย อยากจะให้มาดูกันคือถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่แบบเราเคยดูแล้วนะแต่พอมาดูในโรง IMAX แบบเจอจอกว้างๆเจอ sound ที่ดีๆครับมันก็ได้ feel ที่ลึกซึ้งกว่าเดิมมันอินมากขึ้นกว่าเดิมซึ่งขนาดผมดูจนจำได้แบบเกือบจะทุกฉากนะแต่มาดูที่นี่อีกทีหนึ่งอ่ะมันก็ยังซึ้งยังแบบบทจะซึ้งก็ซึ้งบทจะบู๊ก็สนุกทุกคนแสดงได้ดีแล้วแบบทุกอย่างดีหมดเลยครับ
มันคือการดึงอารมณ์ออกมา
ใช่ใช่
อารมณ์ร่วมออกมาได้ดีกว่าปกติที่เคยดูจริง
ใช่มากใช่เลยครับใช่เลยจริงๆคือแบบขนาดเราคิดว่าแบบเราตอนเราที่คิดจะเข้าไปเลยเราก่อนที่จะดูอะครับเราคิดว่าเราคงจะไม่อินอะไรหรอกเพราะเราก็ดูซ้ำมาเยอะแล้วแต่แบบเฮ้ยพอเข้าไปเราก็ยัง ยังรู้สึกอยู่ยังแบบอินอยู่ซึ้งอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับ ก็อยากให้มาดูกันสนุกแน่นอน
คุณนี่ครับจากเจ้าชายโรงหนังครับ ก็ต้องขอบคุณโควิดที่ทำให้ได้มีโอกาสนำเรื่องพวก The Dark Knight เข้ามาฉายอีกรอบนะ เอาตรงๆเนี่ยคือเคยดูมาก่อน แต่ว่าไม่ได้ดูในโรง
ครับผม
มาตามดูแผ่นเก็บทีหลังที่เขาชมกันว่าดีแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งพอดูว่าโอ้ยพลาดไม่ได้ดูในโรงได้ไง
ใช่
ซึ่ง และครั้งนี้ก็เลยได้เป็นโอกาสกลับมาดูเนาะ อันนี้หนังมันก็สักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ ทุกคนน่าจะทราบดีว่ามันดีขึ้นชื่อแค่ไหน แต่ก็ไม่ว่าจะเป็นคนที่ดูแล้วหรือยังไม่ดูแนะนำให้มาดูเถอะ เพราะว่ามันดีงามจริงๆเรื่องเนี้ยคำว่า The Dark Knight ถ้าเป็นคอหนังนะทุกๆคนน่าจะรู้จักดีถึงความ ยอดเยี่ยมของมัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องบท เรื่องนักแสดงเรื่องอะไรที่เป็นตำนาน เรื่องนี้คือตำนานหลายๆอย่างเลย ตอนนี้ก็กลับมาฉายกันแล้ว มีโปรโมชั่นด้วย มาดูเถอะ IMAX คุ้ม
ฟังความรู้สึกแล้วทุกคนก็ดู happy กับการที่ได้ดู
อ่า
The Dark Knight ครั้งแรกในโรงเนาะก็สำหรับ SWITCH ON เทปนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ในความรู้สึกของการได้ดู The Dark Knight Trilogy ในโรงภาพยนตร์นะจ๊ะ
อ่า
เทปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามมันเช่นเคย และอย่างที่เราน่าจะบอกไปตั้งแต่ปีที่แล้ว รวมไปถึงช่วงปีนี้ด้วยว่าเราพยายามจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆ มากขึ้น
อ่า
นอกจากหนังอันนี้เราก็พูดซ้ำไปอีกแหละ จะมีแต่เมื่อไหร่ยังไม่รู้ เพราะว่าทีมงานเราก็ติดธุระกันเยอะแยะด้วย ดังนั้นก็คงน่าจะยังวนเวียนอยู่กับหนังอีกสักพักนึงนั่นแหละนะ
อ่า <laughs> พยายามเตรียมพร้อมกันอยู่
ก็ เจอกันใหม่เทปหน้านะจ๊ะ
<laughs> บ๊ายบายจ้ะคิดถึงจังเลยจุ๊บจุ๊บ